วนมาถึงช่วงที่ร้อนที่สุดของปีอีกแล้วนะครับทุกคน เอ๊ะหรือจริงๆมันก็ร้อนตลอดหรือเปล่าครับ แต่ว่าแม้อากาศเดือนนี้จะเดือดแค่ไหนก็ตาม แต่ทว่ากับเหล่าเกมออกใหม่นั้นไม่ใช่เลยครับ เพราะว่าเดือนเมษายนนี้นะครับมีเกมที่น่าสนใจน้อยเอามากๆเลยจนตอนแรกนะครับผมเนี่ยเกือบจะไม่ทำคลิปนี้แล้วด้วยซ้ำใช่แล้วครับก็ตามที่ทุกคนรอคอยเช่นเคยกับเกมน่าเล่นประจำเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ ลองมาดูนะครับว่า list ในเดือนนี้ที่ผมแนะนำจะมีอะไรน่าสนใจถูกใจทุกคนบ้าง แต่ก่อนจะไปดูกันนะครับเหมือนเช่นเคยเลยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราหน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้อยู่ทำเรื่องราวต่างๆออกมาเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันไปยาวๆยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับที่กดให้แล้วด้วย ว่าแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าในช่วงต้นเดือนนะครับผมขอแนะนำเกมนี้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นคอเกมแนวแก้ไขปริศนาชิวๆนะครับกับ Botany Manor เกม Puzzle Adventure ที่จะพาทุกคนนะครับไปไขความลับของเหล่าพันไม้แปลกประหลาดสุดหายากในคฤหาสน์หลังใหญ่ เรื่องราวของเกมนะครับจะดำเนินผ่านอาราเบล่ากรีนนักพฤกษศาสตร์ที่ณขณะนี้ได้เข้าสู่ช่วงเกษียณอายุแล้วแต่ว่างานวิจัยและการเก็บรวบรวมข้อมูลของเหล่าพันไม้หายากนะครับมันมีมากมายเกินไปเราจึงจำเป็นต้องช่วยเธอสานต่องานที่ยังค้างค้างนับหลายสิบปีของเธอให้ได้ ตัวเกมนะครับจะให้เราออกผจญภัยและสำรวจไปในอาณาเขตอันกว้างใหญ่ของคฤหาสน์เพื่อตามหาเบาะแสจากบันทึกและเอกสารมากมายที่ยังหลงเหลืออยู่โดยที่ข้อมูลเหล่านั้นนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเพาะพันธุ์เหล่าดอกไม้ที่ถูกหลงลืมให้เติบโตกลับขึ้นมาได้ซึ่งดอกไม้แต่ละชนิดนะครับแต่ละพันธุ์เนี่ยต่างก็มีปัจจัยและความลับที่แตกต่างกันไปบางชนิดต้องปลูกในสวนแบบไหนดินแบบไหนใช้ปุ๋ยหรือตัวเร่งแบบไหนถึงจะดีลูกเล่นเหล่านี้เองนะครับที่ถูกจับมานำเสนอในรูปแบบของ gameplay puzzle มากมายหลากหลายรูปแบบที่มีอยู่แทบตลอดทั้งเกม Botany Manor นะครับเกมไขปริศนาสไตล์นักปลูกเตรียมวางขายในวันที่ เก้า เมษายนนี้ผ่านทาง Steam Xbox และก็ Nintendo Switch ครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่เป็นแฟนเกมผจญภัยผ่อนคลายสมองนะครับแนวคล้ายๆ Journey Gris นะครับหรือว่าอมโนะผมขอแนะนำนี่เลยครับ Europa เกมผจญภัยโลกกว้างที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและฉากที่น่าประทับใจ เกมเล่าเรื่องราวการเดินทางของซีนะครับ Android หนุ่มสุดน่ารักที่ได้เดินทางมาอย่างดวงจันทร์อันมีนามว่ายูโรปาดาวซึ่งครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยอารยธรรมของเผ่ามนุษย์ที่รุ่งเรืองเป็นอย่างมากแต่ในตอนนี้มันกลับหลงเหลือเพียงแต่ซากปรักหักพังท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงามทำให้จุดมุ่งหมายของการเดินทางในครั้งนี้ของซีคือการเดินทางตามหาเรื่องราวความเป็นไปได้ของมนุษย์กลุ่มสุดท้ายที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเกมแนวผจญภัยไขปริศนาเหมือนเกมชื่อดังอย่าง Journey Gris หรือว่า Omno ที่โลกทั้งใบในเกมนะครับจะเต็มไปด้วยฉากสวยงามสบายตาให้เราได้เสพงานศิลป์ของมันอย่างเต็มที่ ซึ่งผู้พัฒนาเองก็บอกว่าหลายๆส่วนของเกมนะครับได้แรงบันดาลใจมาจากผลงานหลายชิ้นของสตูดิโอทำแอนิเมชันชื่อดังอย่างจิบริ เราผู้เล่นจะได้ออกผจญภัยไปอย่างที่ต่างๆ โดยที่จะต้องอาศัยความสามารถนะครับจากอุปกรณ์คู่ใจของ C อย่าง Jetpack ซึ่งตัวมันเองก็มีคุณสมบัติหลายๆแบบให้เราได้เลือกใช้ โดยในแต่ละ stage แต่ละเลเวลของเกมนะครับก็จะเต็มไปด้วยปริศนา puzzle มากมายที่พร้อมให้ผู้เล่นนะครับได้งัดสมองออกมาประลองปัญญาเต็มที่ มีทั้งปริศนายกของตามหาของไปจนถึงการต่อสู้กับศัตรูเลยก็มีครับทุกคน เพื่อนๆหลายๆคนเตรียมตัวไปชมงานภาพสวยๆสบายตากันได้แล้วนะครับในวันที่ สิบหก นี้ผ่านทาง Steam wishlist ไว้ได้เลยครับ น่าสนใจดีนะครับกับผลงานใหม่จากผู้สร้างเกมตระกูลโอริที่กลับมาใหม่ในรูปแบบของเกม Action อาร์ พี จี No Rest for the Wicked นะครับบอกเล่าเรื่องราวของอาณาจักรแห่งหนึ่งที่กำลังประสบปัญหาจากทั้งการปกครองที่ย่ำแย่และภัยพิบัติจากโรคระบาดซึ่งในตอนนี้มันได้กัดกินและกวาดล้างไปเกือบทั่วทั้งอาณาจักรแล้วและเมื่อคนเขียนบทของเกมนะครับต้องการสร้างฮีโร่ขึ้นมาทำให้ชายหนุ่มอย่างเซลิมและพรรคพวกจากกลุ่มนักรบศักดิ์สิทธิ์จึงต้องเข้าไปพัวพันกับชะตากรรมชี้เป็นชี้ตายของเหล่าประชาชนทั้งอาณาจักรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยความที่เป็นเกม อาร์ พี จี นะครับจึงมาหมดเลยทั้งระบบการต่อสู้ตามแบบฉบับศัตรูหลากหลายรูปแบบสัตว์ประหลาดผีเผลอทหารก่อหนักมีหมดเลยครับซึ่งความเข้มข้นในการต่อสู้กับพวกมันเหล่านี้นะครับยังมาคู่กับระบบการสร้างและพัฒนาอาวุธในแบบต่างๆโดยที่คอนเทนต์ทั้งหมดนี้นะครับยังมาในงานภาพที่คาดว่าน่าจะสามารถการันตีได้จากผลงานก่อนๆอย่างโอริ ตัวเกมเตรียมวางขายในช่วงหลังวันสงกรานต์พอดีนะครับวันที่ สิบแปด เมษายนนี้ผ่านทาง Steam PlayStation และ Xbox ครับ เรียกได้ว่าช่วงหลังๆนี้นะครับนับเป็นกระแสที่ดีเลยของเกมแนว Metroidvania โดยเฉพาะกับกระแสที่ค่อนข้างโอเคของ Prince of Persia ภาคใหม่นะครับแต่ถ้าคอเกมคนไหนยังไม่หนำใจผมคงต้องขอแนะนำอีกหนึ่งเกมที่คล้ายๆกันอย่าง Tales of Kenzera Zau เกม Metroid ใหม่ที่ดูมีของไม่น้อยเลย เกมนี้คือเรื่องราวของซอลนะครับนักรบและหมอผีหนุ่มแห่งดินแดนเคนเซล่าที่พ่อของเขานั้นถูกเทพแห่งความตายลักพาเอาตัวไปทำให้ตัวเขานั้นครับต้องออกเดินทางไปในดินแดนลับแลที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และความลี้ลับเพื่อชิงเอาตัวบิดาผู้เป็นที่รักกลับมาให้ได้ เกมนะครับนำเสนอออกมาในมุมมอง สองจุดห้า มิติที่ฉากและองค์ประกอบต่างๆนั้นเต็มไปด้วยกลิ่นอายของตำนานบันตู ตำนานบันตูนะครับมันคือเรื่องเล่าอันโด่งดังของชนเผ่าหมอผีนะครับเป็นความเชื่อต่างๆนะครับในแถบทวีปแอฟริกาทำให้ gameplay ส่วนใหญ่นะครับเราจะเห็นได้ว่าเซาเป็นนักรบหมอผีที่ค่อนข้างจะมี skill หลากหลายและน่าสนใจทีเดียว ทั้งหมดนะครับล้วนเป็นพลังที่มาจากหน้ากากอันทรงพลังทั้งสองที่ตัวเซาได้รับมาจนผสมผสานนะครับกลายเป็น skill สายต่างๆให้ผู้เล่นอย่างเรานะครับได้เลือกใช้กันอย่างถนัดมือ Tale of Kensela นะครับแท้จริงแล้วมันเป็นผลงานที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออุทิศให้กับพ่อของอาบูบากาซาลิมนะครับเจ้าของสตูดิโอโดยตัวเขานะครับเลือกที่จะนำเรื่องราวความสูญเสียในชีวิตตัวเองเนี่ยมาแปลเปลี่ยนเป็นผลงานมอบให้กับพ่อผู้ล่วงลับ ซึ่งครั้งหนึ่งนะครับเคยสร้างความทรงจำมากมายกับเขาเอาไว้บนโลกวิดีโอเกมเปรียบเสมือนได้ว่าตัวเขาคือเซาที่ยังคงรำลึกและนึกถึงพ่ออยู่เสมอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามเออน้ำตาไหลเลยนะครับเขียนไปก็เศร้าไป ตัวเกมนะครับจะวางขายในวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับผ่านทาง พี ซี และคอนโซล น่าจะเป็นเกมที่น่าสนใจที่สุดในเดือนนี้แล้วนะครับกับ Stellar Blade เกมสไตล์ Soul หน้าใหม่ที่ซุ่มพัฒนามามากกว่า สาม ปีแล้ว นี่คือเรื่องราวของโลกภายหลังจากหายนะการลุกลานของพวกต่างดาวนามว่าเนติบ้านะครับทำให้ในตอนนี้เหล่าประชากรที่เหลือรอดต่างกำลังตกอยู่ในภาวะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในการโดนกวาดล้างเผ่าพันธุ์อีฟนะครับหนึ่งในหน่วยกองพลทหารอากาศที่ เจ็ด เธอถูกส่งมาอย่างโลกพร้อมกับภารกิจสุดโหดอย่างการตามหาหนทางในการกอบกู้มนุษยชาติและดาวบ้านเกิดให้ได้ Stellar Blade นะครับมาในรูปแบบของเกม Souls-like ภาพสวยงามที่มีการฟาดฟันกันอย่างดุเดือด ดีไซน์ศัตรูนั้นนะครับผู้พัฒนาเองก็ทำให้มีความหลากหลายทั้งในด้านพลังและรูปแบบการโจมตี ซึ่งยังรวมไปถึงความยากชนิดเลือดเดือดทำให้การตายเกิดวนเวียนจนหัวคนเล่นร้อนระอุเป็นอะไรที่น่าจะขาดไปไม่ได้อย่างแน่นอน จุดเด่นที่เห็นได้จากหลายๆคนนะครับหลายๆสำนักที่ได้รีวิวเกมนี้จากตัว demo ไปแล้ว คือการเล่นที่ต้องอาศัยความแม่นยำในระบบการต่อสู้ค่อนข้างสูงนะครับชนิดที่ว่าต้องเป็น perfect timing เท่านั้น ทั้งการหลบการเคาน์เตอร์การโจมตีกลับ ซึ่งเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อรู้ pattern ของศัตรูอย่างทะลุปรุโปร่งให้ได้เท่านั้นเอง สุดท้ายที่เตะตาหลายๆคนนะครับก็คือการดีไซน์ตัวละครให้หล่อสวยชนิดละสายตาไม่ได้ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่านี่น่าจะเป็นลายเซ็นนะครับของ Shift Up Studio ที่ฝากผลงานไว้ในนิเกะและ Destiny Child สองเกมมือถือชื่อดังในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และเป็นที่น่าแปลกใจด้วยนะครับ เพราะว่านี่ถือเป็นผลงานระดับยักษ์ที่ข้ามมาลงให้กับเครื่องใหญ่เป็นครั้งแรกของพวกเขาอีกด้วยแถมยังมีกระแสที่ค่อนข้างดูดีเอาเรื่องเลยแหละครับ เพื่อนๆสายเกม Souls นะครับเตรียมไปมันกันได้แล้วในช่วงท้ายเดือนวันที่ ยี่สิบหก นู้นเลย ตัวเกมนะครับจะเป็น Exclusive ให้กับทาง PlayStation ไฟว์ ก่อน ด้วยราคาเริ่มต้นที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และสำหรับใครนะครับที่อยาก test มือ warm จอยเอาไว้ก่อน ตอนนี้มี demo ให้ได้ลองเล่นด้วยแหละครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับคลิปเกมประจำเดือน สี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ช่วงนี้ถือว่ามีเกมออกมาน้อยเอามากๆเลย แล้วแต่ละอันเนี่ยผมเองก็เฉยๆนะครับ ยังไม่ถูกใจเกมไหนเป็นพิเศษเลย แต่เรียกได้ว่ามีทุกแนวเลยมั้งในคลิปนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ อยากเล่นเกมไหน หรือมีเกมไหนที่น่าสนใจมากกว่าใน list ที่ผมเลือกมา ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนี้เลย และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ผมรบกวนขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับ ตรงปุ่มเล็กๆด้านล่างนี้เลย ทั้งหมดนี้จะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้อย่างดีเลยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับเกมออกใหม่น่าเล่นประจำเดือนพฤษภา วันนี้ขอตัวลา สวัสดีครับ